อะไรรู้ไหม
เรียก
สะใจไหมคืนที่เจี๊ยบประกาศไล่สุวรรณมันอยู่เนี่ยมึงจะได้ข้ามไปบอก
เรียกประกาศว่า
อ้าว เรื่องกล้องวงจรปิดเรื่องอะไรแต่อะไรเออจะได้รู้
อ๋อมันเปิดกระจกฟัง
แล้วอย่างน้อยมันเห็นรองแต่มมามันก็รู้ว่าขนาดไหนมึงไปบอกนู่น
เฮ้ยป้าป้าซิมล่ะ
ไป เฮ้ยเจอแล้ว
นี่อะป้าซิม เฮ้ยป้าซิมไปกินอะไรมามีอะไรกิน
อะไรนะ บอกนัดมาแล้วต้องใส่มาเมื่อคืนน่ะ
ใจบอกว่า
ไทย
เมื่อคืนมาไปต่อนู่นเองอะฟังสารพีสาครน่ะ
การรักษา
มันนี่ไง
หัวใจ
อ้าวปิดไมค์ทำไมอะ
ตัวเอากลับไป
แล้วขนมจีนกินกับอะไรอ่ะ
โยชนะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อวานเหรอ
มีเธอ เห็นหน้า
ละนะ
แน่วันหลังจำไว้เลยเวลาทำเนี่ยถ้าจะทำบุญเงี้ยแล้วชาวบ้านเรียกเขามา